เธอรวรีเคลื่อนไหวโพสต์แคปชั่นเจ็บจี๊ดหลังออยธนาทำเศร้า ทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกเมื่อในวันเกิดเธอรวรีไร้เงาสามีอย่างออยธนาไปร่วมงานวันเกิด โดยเจ้าตัวก็ได้จัดงานวันเกิดโดยมีลูกสาว น้องรีน่าและเพื่อนในวงการบันเทิงอย่างเอมี่กลิ่นประทุม กีตาร์สิริพีเตอร์ปริยะเขตธาราเขตรวมถึงเพื่อนคนอื่นๆ แต่กลับไม่มีภาพร่วมเฟรมกับสามีอย่าง ออยธนาแต่อย่างใดซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าออยธนาจะติดงานหรือไม่แต่อย่างใด และทำเอาสงสัยกันหนักเมื่อทางด้านเธอรวรีได้ออกมาโพสต์คลิปกับลูกสาวน้องรีน่า พร้อมกับทิ้งท้ายข้อความด้วยระเบิดลูกใหญ่เอาไว้ว่าการกระทำสำคัญกว่าคำสัญญา #ไม่เคยเปลี่ยนเบอร์ #NoMissCall ในเวลาต่อมาทางด้านออยธนา ได้ออกมาโพสต์รูปภาพเป็นสีขาวดำพร้อมกับได้ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า Broken Heart Syndrome หลังมีข่าวว่ามีปัญหากับภรรยาเธอรวรีซึ่งงานนี้ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะยังไม่ได้เคลียร์กัน เอาเป็นว่าทางเราขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้งนะคะ ล่าสุดทางด้านเธอรวรีได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับแคปชั่นเด็ดเอาไว้ว่าวงการบันเทิงอเนอะ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับโยงไปที่โพสต์ก่อนหน้านี้ของออยธนา ที่ทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกกันรัวๆเลยทีเดียวเพราะดูเหมือนว่างานนี้ทั้งคู่จะจบไม่สวยเท่าไหร่